เกือบ สอง ปีแล้วครับที่นักข่าวพลเมืองไทย พี บี เอส และสภาเกษตรกรแห่งชาติและเครือข่ายนะครับที่ติดตามปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำครับนอกจากพื้นที่สามสมุทรนะครับตอนนี้เจอการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำใน สิบสี่ จังหวัดคุณวิภาพรครับตอนนี้ยังหาวิธีในการควบคุมหรือการจำกัดปริมาณของปลาหมอไม่ได้เลยเหรอครับ
ยังไม่มีเลยค่ะ แต่จริงๆ หน่วยงานภาครัฐก็พยายามทำมาหลายวิธีนะคะ แต่มันเฉพาะหน้าไม่สามารถควบคุมการระบาดที่แท้จริง แถมตอนนี้ล่าสุดพบว่าการระบาดไปอยู่ในจุดที่เป็นระบบนิเวศแบบเปิดด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ถ้าเราดูข้อมูลที่มีการปักหมุดเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน ซีไซต์ จุดที่พบปลาหมอคางดำนะคะ ตอนนี้มีกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดของประเทศไทย จุดที่วิกฤตหนักๆ คือบริเวณอ่าวตัวกอนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะไล่ทีละภาค ภาคกลางตะวันตก เจอตั้งแต่กรุงเทพมหานคร ไล่ไปสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐมเจอเหมือนกันนะคะ พื้นที่ตอนบนของอ่าวตัวกอค่ะ นอกจากนี้ที่เพชรบุรีก็เจอเหมือนกัน ส่วนฝั่งตะวันออกค่ะ เจอตั้งแต่ที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ถ้าเราไล่ลงมาจากตอนบนของอ่าวตัวกอนะคะ ไล่ลงมาที่บริเวณด้านล่าง ภาคใต้เจอตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร นครศรีธรรมราช และล่าสุดไปเจอแล้วที่จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อให้เราได้ข้อมูลที่รอบด้านครอบคลุมมากขึ้น เลยอยากชวนคุณผู้ชมร่วมกันปักหมุดการกระจายตัวของปลาหมอคางดำนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ซีไซต์ สแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังจะปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ร่วมรายงานเข้ามากับไทย พี บี เอส วันนี้ สิบสี่ จังหวัดมีรายงานเข้ามาแล้ว ทีนี้มาดูชัดๆค่ะว่าตัวไหนกันแน่คือปลาหมอคางดำที่สื่อกำลังประกาศจับฟังไม่ผิดนะคะตำรวจไม่ได้ประกาศจับแต่สื่อประกาศจับเนี่ยแหละค่ะด้านบนที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือปลาหมอเทศตัวที่สองที่เห็นอยู่นั่นคือปลานิลและตัวสุดท้ายด้านล่างสุดนั่นคือปลาหมอคางดำนะคะมันมีลักษณะพิเศษที่สังเกตได้อยู่ค่ะคุณผู้ชมสังเกตบริเวณส่วนหัวนะคะบริเวณส่วนล่างตั้งแต่กระพุ้งแก้มด้านหลังแผ่นปิดเหงือกมันจะมีจุดสีดำๆทีนี้แต่ละตัวจุดเล็กจุดใหญ่ลักษณะของจุดเป็นแบบไหนไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับขนาดของลำตัวด้วยสังเกตอีกจุดหนึ่งที่สีสีของปลาหมอคางดำนี่มันแปรผันตามสภาพน้ำที่มันอยู่ค่ะอาจจะเป็นสีเงินก็ได้หรือบางจุดนักข่าวพลเมืองรายงานบอกว่ามีสีน้ำเงินอ่อนๆด้วยนะคะเจอบางตัวเป็นสีเหลืองเหมือนที่ปรากฏในภาพอยู่ตอนนี้และบางตัวเป็นสีดำคล้ำทั้งตัวเลยค่ะ จริงๆแล้วปลาหมอคางดำเขาอยู่ในกลุ่มปลาตระกูลเดียวกับปลานิลมันจึงมีความคล้ายกันแต่พิเศษตรงที่มีจุดสีดำบริเวณส่วนหัวนะคะถิ่นกำเนิดของปลาหมอคางดำอยู่ที่ประเทศแอฟริกาตะวันตกมีการนำเข้าในหลายประเทศด้วยค่ะคุณผู้ชมดูถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่ามันเป็น alien species อย่างที่คุณวันวิสาบอกแล้วมันเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรเราย้อนดูข้อมูลอ้างอิงจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือที่เราคุ้นกันในชื่อกสม.ระบุข้อมูลเมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชม ตอนนั้นมีข้อมูลว่าคณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงหรือว่า ไอ บี ซี มีมติอนุญาตให้บริษัทเอกชนนำเข้าปลาหมอคางดำจากกานาทวีปแอฟริกา เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลแบบมีเงื่อนไขคือเอามาผสมกับปลานิลตอนนั้นต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ มีการนำเข้าปลาหมอคางดำจริงๆนะคะ สองพัน ตัว มาเพาะเลี้ยงในศูนย์ทดลองในพื้นที่อำเภออัมพวา ขีดเส้นใต้ จังหวัดสมุทรสงคราม ทำไมต้องบอกว่าเป็นสมุทรสงครามที่ต้องขีดเส้นใต้ เพราะหลังจากนั้น สอง ปีคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรครั้งแรกเนี่ยไปเจอในพื้นที่ตำบลยี่สาร ตำบลแพรกหนามแดง และตำบลคลองโคนของจังหวัดสมุทรสงครามเช่นเดียวกันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีมติให้ปลาหมอคางดำขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งใน สิบสอง ชนิดพันธุ์สัตว์ต่างถิ่นที่มีความสำคัญสูงสุดเรียกว่าเอเลี่ยนสปีชีส์นะคะ มันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับไส้เดือนฝอยรากปมแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลหอยทากยักษ์แอฟริกาหอยเชอรี่หรือปลาซักเกอร์ด้วยค่ะต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรมประมงก็ออกประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ห้ามนำเข้า ห้ามส่งออก ห้ามนำผ่าน หรือเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำนะคะ ที่ผ่านมาจริงๆแล้วมีมาตรการในการจัดการค่ะ แต่คุมการระบาดไม่ได้สักทีนะคะ หลายมาตรการที่ปรากฏในภาพนี้กรมประมงทำมาแล้วทั้งสิ้นค่ะ เริ่มจากใช้กากชามาโรยบริเวณแหล่งน้ำ ปกติแล้วถ้าโรยกากชาเนี่ยลูกปลาดุกปลาช่อนต้องตายนะคะ แต่ลูกปลาหมอคางดำไม่ตายค่ะ ใช้ปลานักล่าไปปล่อยลงแหล่งน้ำหวังจะให้กินลูกปลาหมอคางดำแต่ก็ไม่ได้ผลค่ะ ต่อมามีมาตรการในการบำบัดน้ำเลยนะคะ หลายพื้นที่ใช้งบประมาณจำนวนไม่น้อย ทุ่มงบในการชดเชยเยียวยาให้กับเกษตรกร เพราะบางจุดไปเจอว่าระบาดในแหล่งปิดเกษตรกรเสียหายหลายแสน แล้วก็มีการหนุนให้จับไปแปรรูป คุณผู้ชมหลายท่านตั้งคำถามว่าเอาไปแปรรูปกินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่เนื้อมันน้อยหน่อยแล้วก้างเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดมีการอนุญาตให้ใช้อวนรุน ซึ่งเป็นเครื่องมือทำลายล้างของการประมงเนี่ยค่ะ จับปลาหมอคางดำได้ แต่มาตรการทั้งหมดที่เล่านี้ไม่มีสัญญาณเลยค่ะ ว่าปลาหมอคางดำที่เรากำลังพูดถึงจะหมดไปนะคะ ภาพรวมทั้งหมดลักษณะของปลาหมอคางดำถ้าจะนิยามให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆ คือมันดุอึดทนและโตเร็วมากค่ะ ปลาหมอคางดำเป็นนักกินนะคะ มันกินทุกอย่างเลยค่ะ กินทั้งพืช กินทั้งสัตว์ กินแพลงก์ตอน ลูกปลา ลูกหอยสองฝารวมไปถึงซากของสิ่งมีชีวิต กินเยอะ เพราะว่าลำไส้ ยาวกว่าลำตัว สี่ เท่า แล้วย่อยอาหารดีด้วยนะคะ เลยกินตลอดเวลาค่ะ อึดทนก็คือทนต่อความเค็มได้สูง ช่วงแรกเนี่ยเราพบการระบาดในพื้นที่เขตน้ำจืด ต่อมาพบบริเวณปากน้ำน้ำก่อยป่าชายเลน แต่ล่าสุดไปเจอในทะเลแล้วค่ะ สามารถทนน้ำเค็มได้ ขนาดตัวโตเต็มวัยลำตัวยาวได้ถึง แปด นิ้วนะคะ แล้วเขาผสมพันธุ์ทุกๆ ยี่สิบสอง วัน ยังไม่ทันครบเดือนผสมพันธุ์ได้อีกครั้ง วางไข่ได้ทั้งปีค่ะ แม่ปลา หนึ่ง ตัวสามารถให้ไข่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟอง และที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ นั่นหน้าที่ปลาตัวผู้นะคะ ปลาหมอคางดำตัวผู้ค่ะ จะมีหน้าที่อมไข่ปลาเอาไว้ แล้วฟักไข่ปลาในปากประมาณ สี่ถึงหก วัน พอฟักออกมาเป็นตัวพ่อปลายังไม่ปล่อยค่ะ ยังคงอมลูกปลาต่อไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าโรยกากชายยังไงคงไม่ตาย เพราะมันอยู่ในปากพ่อปลาอยู่นะคะ จากการลงพื้นที่ฟังเสียงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำค่ะ หลายคนนิยามว่ามันคือตัวร้าย หลายคนบอกมันเกินต้านแล้วค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันกินทุกอย่างและทำลายล้างจริงๆนะคะทั้งลูกกุ้งขาวที่จริงๆถ้าปล่อยให้กุ้งขาวเขาโตเต็มวัยเกษตรกรจะขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ลูกกุ้งก้ามกรามถ้าปล่อยให้โตเต็มวัยก็ขายได้ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาท แต่เจอปลาหมอคางดำตัดตอนไปแล้วตั้งแต่ตอนเด็กค่ะ ลูกปลานิลปลาในตระกูลเดียวกันก็กินด้วยนะคะ ถ้าปลานิลโตเต็มวัยเกษตรกรจะขายได้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ส่วนเจ้าปลาหมอคางดำที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยค่ะจับก็ไม่หมดสักทีแถมกินเพื่อนกินทุกอย่างด้วย เวลาจับมาขายขายได้กิโลกรัมละ สามถึงห้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เกษตรกรอาจจะมองว่าจำเป็นที่จะต้องจัดการมันออกไปจากระบบนิเวศ โดยเฉพาะจุดที่ดิฉันบอกระบบนิเวศที่เป็นระบบนิเวศแบบเปิดนะคะคุณผู้ชมมันจะไปทำลายระบบนิเวศที่เราประเมินค่าได้ยาก และล่าสุดจะมีกิจกรรมตามล่าปลาหมอคางดำเมืองคอนนะคะ จะทั้งจับทั้งแปรรูปทำเป็นเมนูต่างๆค่ะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้จัดขึ้นที่บริเวณพื้นที่โครงการชลประทานน้ำเค็มเพื่อการเลี้ยงกุ้งทะเลบ้านหน้าโกดนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยู่ใกล้สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะอย่างที่บอกทำลายล้างจริงๆค่ะ แล้วก็ถึงตอนนี้เนี่ยการเยียวยาไม่ใช่คำตอบนะคะ เพราะจริงๆก่อนหน้านี้มีมาตรการในการเยียวยาแล้ว แต่ปรากฏว่ามันดันไปหนุนให้เกษตรกรบางส่วนเลี้ยงซะอีก เลี้ยงอีกก็กำจัดไม่ได้อีก
ครับ
ดังนั้นอันอาจจะเกินกำลังของกรมประมงแล้วค่ะ มหาดไทยอาจจะต้องเข้ามาช่วย รวมถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
จัดการกันวันนี้ว่ายากแล้วนะครับแต่ถ้าปล่อยไปแล้ววันหน้ามันเกิดปัญหาเยอะกว่านี้เนี่ยวันนั้นอาจจะสายเกินแก้แล้วนะครับ
สิบสอง ปีแล้วถึงวันนี้หลังพบการระบาดครั้งแรก แปลว่ามาตรการที่ใช้อยู่ไม่ได้ผลจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิภาพรครับ